เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้อง เลขแนวทางเด็ดๆของพ่อสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อสิงห์เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเลขวิ่นเพิ่นนี่บ่เคยหลุดได้อพี่น้องเด้อ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งกัน วันที่16 มีนา2568เนาะพี่น้องเนาะ แอดก็เคยไปทายเพิ่นอยู่พี่น้องแต่งวดมื้อนึงหันบ่ได้ไปเพราะว่าฮะ บ่รู้จักบ้านเพิ่นบาดมาพ้อเพิ่นเพิ่นมาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่จากเฮียนเพิ่น เบอร์โทรเพิ่นก็บ่รู้ เพิ่นมาบ้านก็เลยเห็น เอามาเบิ่งกันพี่น้อง งวดวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่16 มีนา2568พ่อสิงห์ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่าง 4กับ5พี่น้องมักบ่หามาจักงวดล่ะ หามา3งวดล่ะ51 50 54แต่เพิ่นเน้นให้4เด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่4แต่ว่างวดมันหนึ่งบัดมา4บน4ล่าง FC ก็สิ รู้จักอยู่เนาะพี่น้องเนาะของพ่อสิงห์ เพราะว่าตอน เพิ่นมาบ้านเที่ยวนั้นก็ไปทายเพิ่น เพิ่นก็ให้9กับ0งวดมันออก50นั่น เนาะพี่น้องงวดมันออก50มันก็เข้า0นะพี่น้องเด้อของเพิ่น คืองวดมื้อนึงหันก็ บ่ได้ไปเนาะพี่น้องบ่รู้จักบ้านเพิ่น เพิ่นเวลาเพิ่นมาบ้านจัง เห็นเพิ่น มีเบอร์โทร เพิ่นจับคู่ให้กะ14 18มากว่าพี่น้องขั้นนั้น ถ้าหนึ่งมา อันนี้ถ้าหนึ่งมาเนาะพี่น้องกันคือ14 18เพิ่นบอกมากก็ได้ มักว่าพี่น้องตรงเลขในใจบ่14 18ถ้าหามาเนาะพี่น้อง5 5 6มักอยู่บ่พี่น้องเลขพี่เลขน้อง มึงหนึ่งหันการ มึงหนึ่งหันก็เลขพี่เลขน้องเด้หากับ4ก็ได้ งวดนี้บัด5 6เนาะเอา จากสิมาบนมาล่าง มาได้หมดเนาะพี่น้องเนาะ58บ่หลายดอกพี่น้อง4คู่นี่ เลข4คู่บ่หลาย บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าขั้นตัวหนักๆเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเพิ่นมักส่วนตัว14ว่าซั่น มา94เนาะพี่น้องบัด หรือว่าสิมา14บ่ เพิ่นว่าเพิ่นมัก ตัวนี้ล่ะ14ตัวเพิ่นมัก พี่น้องเฮามาเทียบใส่ กับ เลขล็อกรูปบาทนี่ ล็อกสำเร็จ ก่อนสิเบิ่งล็อกสำเร็จเบิ่งเลขบนเนาะพี่น้องมาเบิ่ง หลัก4ของเพิ่น อันนี้คือล็อกสำเร็จ งวดมื้อหนึ่งมันเลขมันออก 94เนาะเบิ่งหลักเก้าเห็นบ่มี94มันเข้าตรงเลขล็อกสำเร็จเห็นบ่ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เห็นบ่หลักเก้ามันเข้า94เด้ คันหลักห้านี่บ่มีพี่น้องหลักห้าบ่เข้าอันนี้บนโอ้ย94เข้า94อันนี้คือบนเด้อพี่น้องเริ่มเข้า นี่หลักเก้างวดที่แล้ว บาดมาเบิ่งงวดนี้หลักสี่ มันตรงของเพิ่นบ่14อันนี้เป็น41พี่น้อง อันนี้หลักสี่เห็นบ่ ของหลักสี่นี่ อันนี้ของเพิ่นเป็น14เพิ่นก็ให้บนล่างไปกลับก็ถือแล้วล่ะพี่น้องนี่ อันนี้มัน41กับ14นี่ล่ะ นี่ อันนี้คือบนนะพี่น้องเด้อบน หลักสี่ ที่นี่มาเบิ่งหลักห้าตรงของเพิ่นบ่56บ่มีพี่น้อง หลักห้านี่บ่มี56แต่หลักสี่นี่มี41หลักห้านี่บ่มีอันหลักห้านี่บ่มี เอ้ยมี58นี่หลักห้าลืมพี่น้องขอโทษขอไป หลักห้ามี58เด้ หลักห้ามี58โอ้ยอันนี้หลักหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ผิดขอโทษขออภัยเด้อ เพิ่นก็ให้14คือเก่าละอันเดียวกัน ก็หลักสี่หลักหนึ่งกันเดียวกันล่ะ ถ้ามันเป็นหลักหนึ่งเพราะว่าเพิ่นให้วิ่ง4เด้ แต่ว่าเวลาจับคู่เพิ่นบ่จับอัน14เนาะ มันก็มีอยู่หลักหนึ่งนี่14ถ้าหลัก4แบบเป็น41เนาะพี่น้องนี่ เอาคันอ่านผิดอ่านถูกกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่มาเบิ่งล่างบัดนี้ ล่างมันก็มันสิตัวเดียวกันบ่พี่น้องเนี่ยหลักหนึ่งกับ14นี่ ถ้าหลัก4กับ41มันก็เลขตัวเดียวกัน ล่าง บัดนี้หลักห้าก็มี58มันก็ตัวเดียวกันคือเก่า บนกับล่างก็ได้ หลัก4ก็มี หลัก4ก็มี41หลักหนึ่งก็มี14หลักห้าก็มี85มันบ่ พี่น้องเบิ่งได้งวดที่แล้วเห็นบ่หลักเก่าบ่มี4เก่าดิล่างบ่มี4เก่าดิ ล่างบ่มี4เก่าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้ออันนี้ล่างบ่มี4เก่าเด้หลักเก่างวดที่แล้วเห็นบ่งวดเห็นบ่ มีเก่า4ดิเห็นบ่หลักเก่านี่อันนี้บนเห็นบ่ อันนี้ล่างนี่งวดที่แล้วนี่หลักเก่าบ่มีเก่า4ดิน่ะเห็นบ่ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเนาะ ตามเนี่ยล่ะ อันนี้ของพ่อสิงห์เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องนี่เลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้อสายวิ่งสายแล่น เอาตามนั้นครับผมเอาขอบคุณพ่อสิงห์หลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานเรื่อยๆเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม